ด้านหลังโรงแรมอลังการมากสวยกว่าด้านหน้า แต่เข้ามาในบริเวณนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอารมณ์เดียวกันแต่เป็นฟิลเดียวกัน แล้วก็ตรงข้างๆรอบๆนะฮะเราก็จะใส่ต้นไม้ให้มันสูงขึ้น บ่ย่านเตะ มักจังสิเย็นเย็นเย็นเพิ่นเย็น
ความน้ำเพิ่น
หื
กลัวไหม กลัว
ควายงัว
กลัวกับหัว
ตอนพอมาเบิ่งที่แรกเนี่ย
เป็นกว่า
เออ
พอมาเบิ่งฐานเสาตอนที่เขาเฮ็ดเสา
เออ
เขาบ่ให้เพจติดปูนเลย
เออ
แต่สร้างนั่นติดแอดแปดเลย
อืมอันนี้คือกันเขาเซฟ
ครับ เบิ่งเบิ่งสเตย์ดิเกี่ยวไว้จักต้น
แม่นครับ
เห็นบ่หนึ่ง
แต่โดมเขายังบ่มีสเตย์เนาะอันนี้เขาสเตย์ แม่เบิ่งสลิงสลิงเขาเจ้าดึง
โอ้เนี่ยเนี่ย
เออ โดมเขายังบ่มีสลิงเลย
โอ้
หน้างานสะอาดครับ หน้างานสะอาดไม่มีกองขยะไม่มีกองเศษไม้เศษปูนเขาก็จะเก็บทุกวันแม้แต่เศษยาสูบขวดเหล้ากับบ่มีเด้ อิหยังลูก อิหยังค่ะ
พระเจ้าพักอยู่ใส่อยู่เขา
เพิ่นไปพักข้างนอกครับเพิ่นอันไหนลูก ไม่หยัง
อะไร
เดี๋ยวพ่อรอผู้รับเหมาก่อนพ่อรอผู้รับเหมาก่อนแป๊บนึง
โอ้นั่งโอ้พ่อ
โอ้นางโอ้เพิ่นเยอะเอิ้นนะโอ้เอาเอา
ให้มานั่ง เขาเรียกพ่อมานั่ง
เอา
ยายนั่งด้วยยายนั่งด้วยหน่อย
พ่อไทย
มาได้นั่ง
มานั่งสนะเพื่อนพ่อมานั่ง อ่ะดีไหมดีไหมดีไหม โอ้ย เย็นบ่ลูกเย็นบ่ เย็น เย็นเย็นไหมน้องเพชรเย็นไหมคะ
อ่า
สวยไหมสวยไหม สวยไหม สวยไหม สวย
อันนี้อันนี้ของใครของใคร
ของใคร
ของใครลูก
ของพลอย ของใคร
อันนี้ของใครลูก ของใคร
ของแม่จ๋าพ่อจ๋า
ถามแบบนี้ ของพ่อ ของแม่พูดก่อน พูดก่อน ห้องน้ำ
สำหรับงานจัดเลี้ยงจัด
นี่ห้องโถงห้องใหญ่ห้องจัดงาน
อันนี้ห้องแบบเก็บอาหารเนี่ยห้องแบบอ่าย้ำเวลาเขามีอาหารแบบ เข้าเจ้าลูกค้าเอาภัตตาคารมาเขาก็ตรงนี้เป็น
ของ
งานครับ
คือ จะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะหน้า
เวทีจะไปอยู่ฝั่งนู้นครับ
เวที ฝั่งนู้น
เวทีอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ข่อยอ่านออกอยู่สันมาข่อยอ่านสึกอยู่ปึ๊บคนฟาดบรรจุคนไหนบ่หน่อยค่ะพี่น้อง
สองร้อยกว่าคนสามร้อยคนจัดงานแบบขนาด กลางกลางได้เลยครับ แล้วเราก็จะมีคาเฟ่มีร้านอาหารรับรอง พวกเบรกแม่แม่แตนก็แม่ต้องเพชรต้องพ่อไงเป็นสาวมานี่ก็สิได้มาเป็น นี่แล้วไปใช่ไปเรียนเฮ็ดขนมย่างหน่อยก็ ย่างหน่อยให้ได้ไปโอ้
นี่ก็ถือว่าได้ลูกหน่อยแล้วบัดนี้เหตุงานโอ้ยลูกมาหน่อยแท้
เออ เอ้า
เอาปัดมือปัดมือออกลูกปัดมือออกเจ็บไหม เจ็บไหมไหนยายดูก่อน เจ็บไหม หาย
ไปเรียนเฮ็ดเป็นเป็นสาว บาวาเลียน
ต้องให้เป็นทุกอย่าง
เอ้า น้องเพชรแล้วจะเป็นคนหมักแลน งานหน้างานสะอาดมากครับ หน้างานสะอาด ไม่มีแบบขี้ปูนขี้อะไรแบบคือเขาเคลียร์ทุกวัน เหตุงานเสร็จก่อสั่งเสร็จแต่ละมือเพิ่นสิเคลียร์ทุกมือ แต่ ตรงโรงแรมก็จะมีแก้ไขเรื่องระบบน้ำเสีย แต่ว่าก็จะรอห้องประชุมใกล้เสร็จก่อนนะครับแล้วเราก็จะแก้ไขโรงแรมแล้วก็ปรับ ปรับ งานสถาปัตย์ภายนอกอาจจะเติมบัวเติมอะไรเข้าไปให้มันแมทกันกับอ่า อ่าแมทกันกับ ห้องประชุมนะครับให้เป็นอารมณ์เดียวกัน ก็จะเหลือพื้นที่จัดสวนอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณห้าสิบตารางวาได้บ่นี้ อันนี้ก็ผู้รับเหมาจัดสวนนักออกแบบมามาวัดระยะวัดพื้นที่ ครับ ที่จะเป็นมุมถ่ายรูปแล้วก็สำหรับงานจัดเลี้ยงงานแต่งงานอะไรตรงนั้นก็จะปิดไว้หมดนะฮะที่อยู่ข้างเคียง ตรงนั้นก็สิปิดไปเพื่อบ่บ่ให้เห็นภูมิทัศน์ข้างนอก แม่หอดไปเนาะอีแม่หอดปากขาดไป
แม่หัวใจเนาะ
แม่จ๋าหอดปากขาดไปเนาะ
โอ้
ปะเอามาไปล็อบบี้ปะห่อนปะเร็ว
ก้อยกับจักว่า
ไฟ กวดกวด
โยให้เขาไป
ล็อบบี้
ไม่จะ
กลับเลย
กลับเลยจะให้เขาไปบ้านหนูก่อน
อ๋อจะไปดูที่บ้านจับจัดสวนที่บ้านเหรอ
ก็แค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวอีกขอบรอบบ้านนั่นแหละ
โอ้โห เฮียนหลังหน่อยๆนึงก็สิจัดสวน ปะ ปะใส่ละน้องพลอยปะปะลูกปะ
มามามาไปแล้วเด้อ
มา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  มาน้องเพชรมาลูกปะมาอุ๊บ ตากแดด หน้าพ่อเลยสิบ่เข้าแป้งมาแรงนี่ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นคาเฟ่ ตัวนี้จะเป็นห้องประชุมห้องประชุมจะมีอีก step หนึ่งออกยื่นออกมาข้างหน้านะครับ จะเป็นทรงแบบยุโรป กาแฟ
ได้คนทำหรือยังคะ
ยังเลย บ๊ายบายบ๊ายบายไม่รู้ บ๊ายบาย ไปลูกเดินเดินไปนะคะ พ่ออุ้มไม่ไหว เดินเดินได้แหละเดินเดินเลยไป ไปที่ล็อบบี้นะคะ
ยายล้างมือให้ลูกมา ล้างมือในห้องน้ำก่อนนะคะ
แม่นทำมุมนี่คือผมอยากเฮ็ดเป็นทางเดินให้มันตรง
ข้างนี้ข้างนี้ลูก
แล้วมันเศษตรงไหนก็คือหาสวนมาใส่ มันจังสิเบิงสวยแล้วก็มองนี่ก็เฮ็ดเป็นพื้น ครับ แม่นครับ สวัสดีครับ โอ้ย ตามือนึงกับบ่ขึ้น อ่ะถ้าใช่ตื่นไปล่ะ หอม กินน้ำ ไม่ได้นอนหรอกแม่นผมกับสิผมกับสินอนในรถเลย กลิ่นหอมโรงแรมคือหอมมาก มาตอนไหนก็หอมวันนี้ลูกค้าก็เต็มนะครับ วันนี้ก็เต็มบ่รู้ว่าไม่มีงานอย่างอยู่สารคามในช่วงนี้ลูกค้าหลายทุกมือเลย